ย่างมาบอกกูว่า ขอมีโลกสองใบ กูให้มึงสามใบโลด โรคตับโรคไต โรคจิต ห้ามเลยคนปกติอยู่ใส่มันสิไปขอมีโรคสองใบสามใบกันอยู่นี่ เงิดเนาะ สวัสดีค่ะมาพบกับผมเต็นมังกรสาขาโนนสูงอีกแล้ว พี่น้องจ้ามื้อนี้ก็ว่ามีรถ isuzu d-max 1.9 คันนี้มานำเสนอเลยจ้ะรถปี 2021โอ้ยแต่เป็นใหม่หลายพี่น้องจ้า แคปขึ้นง่ายลงยากคือเก่าโอ้บ่แม่นขึ้นง่ายลงง่ายคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า คันนี้เป็นพวงมาลัยซิ่งให้โรดเดอร์พี่น้องโมโมมีมีอหย่างนี่ละประมาณนี้ละเอ้า วัยรุ่นเขามักตัวดีแม็กแต่งๆจังซี่นะแต่ว่าคันผู้ใดบ่มักก็หมดเปลี่ยนเป็นพวงมาลัยเดิมๆให้เด้อ พี่น้องมาเบิ่งข้างดากนี่เอางามบัดคันแต่หัวยันดากเลยบัดเนี่ยเนี่ยล้อแม็กแต่งซิ่งซิ่งจังซี่โอ้ยวัยรุ่นเขามักหลายพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ มายับเข้ามาอยากได้รถคันนี้ไปใส่งานมาหาโกมดอยู่เต็นท์มังกรสาขาโนนสูงคันนี้โกมดให้ดาวอยู่7บาทพี่น้องดาวอยู่7บาทค่างวดส่งอยู่7,900 บาทต่อสัญญา84งวดพี่น้องเอ้ยเงินสดบ่เอาไป390,000 บาทเอาเล็มไปโอนเลยเด้อพี่น้องมาหาโกมดอยู่เต็นท์มังกรนี่เด้อนี่เด้อเต็นท์ใหญ่ๆนี่ล่ะมาตามคลิปโกมดได้รถถูกแน่นอน